สวัสดีค่ะพบกันยีนะจ๊ะกับน้องเคท
ครับพ้อกันอีกแล้วครับ
<laughs> อุ้ยอย่าบอกแบบอันนี้จ้ะล่ะ
มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
ไปเลาะเอ้ยบอกแมน
ฮะ
ไปเลาะ
ไปรอสายไปซื้อเนี่ยมาถ่ายงาน
ไปซื้อของมาทายงานจ้ะ
เลยเพิ่นมีงานรีวิวเด้ <laughs> เป็นงานรีวิวงานแรกนะผมงานโฆษณางานแรกเดี๋ยวถ้ารอติดตามเบิ่งนะครับ มื้อเช้านี้ก็ไปหาซื้อของกับไอ้หนุ่มมื้อเช้านี้
หอนจะโซรีมา
โอ้ยอยู่ยโสพุ่น
นานสุดท้ายก้อนมือนี่เนาะ พอได้มีเวลาไว้ถ้าแก่นะ
บ่มีเวลาไหม
แปลว่าพอได้มีเวลาไว้ให้แก่มือได้ไหม
เครียดมื้อหยัง
ไม่มาทามันทายแล้วมันบ่โอไง
บ่เขามีเวลาเพื่อของเขาอยู่เขาเพื่อไว้อยู่ เขาให้เราส่งมื้อนี้อยู่ก็จริงแต่ว่าเขาบ่ได้โพสต์เร็วๆนี้เขามีเวลานั้นอยู่เพื่อเราแก้นำ
อืม แล้วใครเป็นคนโพสต์บัดนี้
เดี๋ยวให้ลงช่องอ้ายก็ได้เพจอ้ายก็ได้
อ๋อนึกว่าเขาจะเอาไปโพสต์
อืม ก็สิฝึกให้น้องเคทแบบว่า งานรีวิวมันเป็นแบบไหนต้องเว้าอิหยังประมาณใดจั่งซี้นะครับผม
ตายละ
พยายามแบบให้มันธรรมชาติที่สุด เวลาเราถ่าย
มันสิหัวนี่ล่ะเนี่ยมัน
บ่หัวคือจั่งเราถ่ายคลิปจั่งซี้ธรรมดาเนี่ยล่ะ อย่าให้หนุ่มถ่ายให้ ดีใจบ่มีงานรีวิว
พอดีใจแล้วเนาะทำแปลก
เออเรื่องคือดีใจ
เอาได้เงินเนาะ
โอ้
คันว่าได้เงินก็เฮ็ดเบิดนั่นน่ะ
แม่นบ่ มื้อนี้เราเอารถพี่นุซี่ไปนะครับผม ตอนนี้ท่าพี่ตัวเล็กอยู่นะครับ
เห็นมันเอาน้ำมันตาเหลียวมันบ่ตอนเฮ็ดอยู่ในครัว
เอาแต่งหน้ากันเลยแล้วเมื่อกี้เนี่ย มื้อนี้เรามาหัดขับรถนะครับ
อย่ามาหัดเถาะ
<laughs> อย่าย้านเด้อ
เศร้ายานแล้ว
สิขับช้า
เศร้ายานแล้วขับรถขับอะไรก็ขับ ขอแค่ปลอดภัยก็พอโอเค
นอนหลับเราขับเลยวะ
บ่ไปในมีเทื่อรถ เอาแพ้วฝากซื้อของอยู่
แล้วฝากซื้อหยังก่อน
ฝากซื้อข้าวปุ้นแล้วก็อีหยังอีกบ่รู้แล้วว่าเดี๋ยวสิพิมพ์บอกแล้วว่า
คิดบอกระหว่างไหน
บอกว่าจะไปตลาดก็ได้
ระหว่างไหนมัน
แล้วก็บอกว่าไปซื้อหยังก็เลยว่าไปซื้อของมาเฮ็ดถ่ายงาน แล้วก็เลยว่าโอเคอัน
แล้วมาทำสิไปกับผู้ใด
เดี๋ยวสิฝากซื้อของ กันเรื่องว่าไปก็อ้ายก็บอกอยู่
บ่ ไปสิไปจั่งใดแบบใด
แล้วว่าไปแล้วก็ถามว่าไปอันไผสิขับรถแล้วว่า แล้วถามอยู่ว่าไปรถเพื่อน เดี๋ยวเอ้าก็เลยว่าสิลงให้
บอนางเลย
เออแล้วครับ
อุ้ยปวดมันพูดจริงๆเลยปะ สวัสดีค่ะคุณจะพากันไปซื้ออย่างมาก
ถอย ไปซื้อของ
แล้วว่าสิไปซื้อทองให้ว่าสั่น
จะต้องให้อยู่ใส่
ตุ้ยอุ้ย
ซื้อให้อีหยัง
ไม่บอกว่าให้มีสอยใส่เด้
แมนยูยังขาดเลยเด้
สวยอีหยัง
แม่น้องมิตรแหวนด้วยตุ้ย เราจะเปิดประทุนขี่รถกันนะทุกคนเพราะว่าฝนตกนะคะตอนนี้เขาก็มาเป็นกคคนะคะ
มันเปิดโอ้บ่เปิดหรอก
เปิดกระเปียกกันแล้วท่าน มันกดอะอยู่
ตอนแรกว่าสินั่งนางเนี่ยให้พี่ตัวเล็กมานั่งหนา
ไม่นั่งเลยบัว นั่งโลด
แม่งโล
ไปซื้อของก็ซื้อ
ยี่ตรวจว่าถามบ่
แล้วถามว่าไปน้ำไผ่ก็เลยบอกว่าไปน้ำไม้
ระวังอะไรอยู่
ก็บ่ได้ว่าหยัง
โอ้ยครั้งแรกนะคะที่ตุ้ยขับรถให้นั่ง
โอ้ยสบาย
อะไรเลยอุ้ยตื่นเต้น
ในใจกับสิว่าเหยียบเบรกใส่
เอาก็วางสัตว์หนองเค
เออ
ไปบอกแห่อ้อย อย่าเบรกซอยมาใส่
ไฟเหี่ยวมันอยู่ฝั่งนี่แล้วมันบ่ค่อยใส่
มาใส่ตีนเดียวพี่นนท์ว่า
อะไร
เขารถคันนี้มาใส่ตีนเดียว
เกือบเอาตัวแบบจริงเดียว
แม่นผมใส่ตีนเดียว
พี่ตัวเล็กเขาเป็นอยู่วะ
บ่ผมว่า
ไม่ครับ
ผมว่าไฟเหี่ยว
เอา
ไฟเหลียวกัน
มันอยู่คนละข้างบ่
ไฟเหลียวไปฟังนี่
นี่มันอยู่ฝั่งที่ยัง BM
แมน
คนถนัดซ้ายกับ
รถคันอื่นไม่ใช่อยู่ฟังทางสิ
คนถนัดซ้ายกับสิพอดีนั่นแหละ
มันอยู่ฝั่งขวา
แมน
คิดแล้วแต่หน้าตาย
ว่าเรื่องแค่ขับรถแค่ตีไฟเดียวแค่เสียนี่แล้วเพราะว่าข้างขวามันสิ
อย่าเขาไปอีกดิล่ะ อย่าย้ำอันนี้เขาไปอีกกัน
ยังครับไฟเหี่ยว
รถคันนี้มีเงินเด้ มีเงินเหรียญ
ไหล
ต้องเคียนคาดเข็มขัดนะคะเพราะว่ามันจะดังติ้งติ้งนะคะ
มันดังตีดตีดแล้ว
คิดขวารถอาเพลดังสุดทาง
มันกระสีดังสุดทางอีหลี ก็แต่ว่าไม่น่าจับอยู่แล้ว เราก็จะ พาไปอันอเมซอนแล้วก็
นี่ได้มา
เหยียบรถ
เหยียบเนี่ย บีบแต่ที่แต่รถเขาออกจากหน้านั้น
เป็นหยังมันดังเลย
เอาบีบเบิ้งที่ล่ะเหยียบหู อย่ามาบอกเคยบีบเป็นเทีย
บ่เดี๋ยว เคยอยู่แต่ว่าไปเฮ็ดใหม่บ่
บอ ก็ไม่เห็นไหมล่ะ
มันดังอะไร
แก่งตัวก็แก่งน้องเคก็น่าเปิดประทุน
มันน่าว่าเขาหน้าไหนอะพี่ตัวเล็ก
วันนี้ ดัดเขาเอ้า
เดี๋ยว
ดึงแต่กะ
ไปทางใต้นี่วะ
แม่มันสิมีอันทางไป
ว่ามันจิบอะไรบ่
บ่ไหล
อย่ามันไหลกันไปทางหลัง
มันก็สิไหลไปทางหน้าแม่
อย่ามันไหลไปทางหลัง
บ่มันสุดขนาดนี้ล่ะ มันดี ได้อยู่
อิหยังมันอยู่ไกลโพดบ่
เอ้ย
ตั้งแต่แล้วคนขายาวไว้ไกลน่ะ
เอาเออแมนแมนแมน
พี่ก็เสียอันนี้แท้
แมนแมนคนขายาวก็จะไหวไก่
อย่านะอย่านะหัวน้ำนะ
ตื่นเต้นจังเลยทุกคนเลยตื่นด้วยขับรถให้น้อง้
โอ
แต่มื้อแรก มื้อแรกนอนฝันหวานแท้ ฝันว่าจะเดินขับรถให้ดังอีก
รู้สึกว่าย่าผิดตัวเล็กใครคลิปสิเป็นตะมวนเนี่ยบอกนั่นนี่ไหม นั่นมันแต่เป็นบางคลิปมวนดี
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้น เจอแหละอีหลี
บ่กล้าขับเร็วดอก
โอ
บ่ทำสาบ่
้ย ตื่นเต้นอีหลี เพราะว่าตั้งแต่อยู่ก็เปิดมาแล้วบ่เคย
เที่ยแรกบ่นี่
แมน ไม่ได้ขี่ไม่ได้รังขางกันซื่อๆนะเวลาไปหันมาหนี บ่เคยแบบว่า วิ่งเข้าไปเนาะ ไม่ตายเลย
บ่ย้านบ่
ถ่ายรูปติดอันไว้นะหัวมันนอนนะเด้อ
ผมครับที่แรกว่าย่าน
บัว
ผมเครียดย่านเที่ยวก่อนไปอ่ะพากันไปมุกดาหารขับรถบัสเจียวมา
เหยียบเบรกซอย มันแบบว่ามันเคยเห็นเขาแบบไปขับถนนใหญ่ไหมแล้วก็ อะไรล่ะ
เพิ่นย่าน
มันขับถนนใหญ่แล้ว
บัวเขาต้องไว้ใจคนที่เขาพาเข้ามาแล้วเนาะ เขาก็อยาแบบว่าอันนี้เขาต้องแบบ
ดูว่าสมุนนี้สิ้นแล้ว
เชื่อใจเขา
ชินแล้ว
เขาก็รุ่นเหยียบเบรกซอยแล้ว
ชินแล้วหมายถึงว่าชินอิหยัง
มันกินกับการขี่แบบนี้แหละ
มันเป็นชินแต่ย่าน
อย่าจนชินนะ เฮ้ยอย่าจนชิน กลัวจนชินนะ มึงคันอยู่เขาจะกระแทกแผ่อาราทางสีชมพูบานเดียวบอกกับหน้าฝนมากเลย
เขาเรียกเขาเรียกใช่
ได้ของแรงนะคะทุกคน
ซื้อของให้แล้วครับผมย่างซื้อแล้วยังคลิปพอท้ายคลิป
แค่เป็นความจบแล้ว
ได้โอ้หลายอย่างโอ้หนักหนักหนัก
รู้ว่าหนักรู้ว่าหนัก เข้ามาแค่ถือแค่กระนักเดียว
ฮะ
แค่ถือได้ทุกอันนี้กระนักไปเลย
นี่ของผู้ใดเนี่ย
เขามาแค่เอาอันนี้ค่ะแล้วก็ของเขาไหม
หนักไปเลย
ทำไร
ของ ของเก่ง
หนักก็เอาไปเก็บค่ะ
เขาไม่สูงมากเลย
เรื่องบอกว่าไม่ได้ แล้วคือว่า
ขึ้นแล้ว
เอา ยังนั่งหลังอีกคือเก่า
ฮะ
ยังนั่งหลังอีกคือเก่า
เอานั่งรถ เอากระดาษก่อนนะ ชิวๆมึงจะการแต่งตัวรอด
มาแบบว่าปกติเนี่ยผู้ใหญ่นั่งนั่งกับสิเป็นนั่งข้างหลังสินะ
บอ จะไปคิดยังมากก็แล้วแต่คนละวะแต่มันก็ ดีอยู่
คาดเข็มขัดด้วยครับ
แต่พี่ไม่เป็นไรจ้า
นะ
ลบเด้อข่อยถอยเด้อ
เหยียบรถ
รถคันนี้มาลบเด้อข่อยถอยเด้อไป
เออ
พอเหยียบข้อเลยได้จี อาจจะเป็นอเมซอนก็ได้
มือไม่ฮัดครับ
ขาบ่ได้คืออเมซอน
ฮ่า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 
ไปใช้ต่อกันเนี่ย
จะซื้ออะไรอีก
อเมซอนไปเติมมันเนี่ยรถปีโนเซียนะว่ะ
โอ้เราเติมมาว่า
เอาเต็มถังนะ
เติมอย่างเดียว
นั่นไหนใจ
ฝากเพิ่นซื้อนักกินให้ยามใดเพิ่นก็บ่เอาเงินเราจักเที่ยเฮาร้อยเติมน้ำมันให้เพิ่นเลยเฮา
เราเก่งใจเราพอดีเรามาเราอยู่คู่มืออยู่แล้วเมียความหมาย เราไปเฮ็ดธุระเราก็ซื้อให้คือเก่าล่ะมันว่า ถ้าเราบ่ได้มาอีหลีเราบ่ได้ซื้อให้
เอาน้าก็จะมาฝาก
ฮะ ครับผมตอนนี้ก็
น้าก็จะมาฝาก
มาถึงบ้านแล้วนะครับผมมาหอดบ้านหอดครัวแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิน้องเคสนะครับผมเตรียมของ ผมก็จะไปเปลี่ยนเสื้อ สิใส่เสื้อลายกันนี่แหละ จุ่มมาสิ <laughs>
เจ็บท้อง
วิ่นรถบ่ แม่นวิ่นรถบ่
โม มันเจ็บท้องแหม
หึ
เจ็บท้อง
เจ็บท้องอิหยัง
บ่รู้เจ็บท้องซื่อๆแหม
กินข้าวบ่เป็นบ่ล่ะ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ ของอ้ายก็เป็น เราต้องกินข้าวคันกินข้าวลงไปส่วงเลยอีหลี ยิ้มแหน่
โอ้
จักโมงอะ4 โมงพอดี
นั่นน่ะ
4 โมงครึ่งถ่ายเลยเนาะ
ตรงกี่โมง
4 โมงตรง
เดี๋ยวลุงก็เตรียมของให้ยามใด มันมีหยังแหน่ยังบ่รู้เลย
มีตัวเล็กมึงซอยก็ได้แต่แล้วยางมันพอดี
มันสิไปไส
ไปไส ไปไส อ๋อ <laughs> เขาเป็นตาอยู่ยาก
มันเจ็บท้องแรง
กินยาไหม
เออออกเลย
กินยาก่อนก็ได้
อยากอยู่แก่ใด
หึ
อยากอยู่แก่ใด
หน้าบูดหน้ายากเด้อวันนี้ ยิ้มเด้อ
มันบ่เป็นตาอยู่เนาะ
เอาปิดคลิปแล้วเดี๋ยวไปหาเฮ็ดเวียกเตรียมของแล้วคลิปนี้นะครับผมกะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมเป็น บรรยากาศเล็กน้อยนะผมพากันไปซื้อของนะครับแล้วบัดนี้ก็สิพากันมาเตรียมแล้วก็จ้างสิท้ายนะครับ เดี๋ยวถ้ารอติดตามเบิ่งเนาะครับว่าจะเป็นแบบใดนะครับผมเป็นคอนเทนต์ว่าทำ เฮ็ดกับข้าวนำกันนั่นแหละนะครับผมมันสิมูนปุยหน่อย <laughs> คลิปนี้นะครับผมกราบขอบคุณทุกคนนะครับผมทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับผมที่ว่าเบิ่งคลิปจนจบนะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย